ครับสวัสดีครับวันนี้เขาจะมาตัดทรง ทรงนกหัวจุก
แล้วอยู่นี่นี่
ทรงนกกรงหัวจุกนะครับทรงนกหัวจุก
แต่สาม
อันนี้มาจากประเทศเลยมาจากไอ้นี่ทางแก้งสนามนางเนี่ยเขาเรียกกึ่งกึ่งลาวกึ่งเขมรกึ่งไทย
ว่าจะ โอเค มัน
นี่ครับทรงทรงหัวจุกนกกรงหัวจุก
ใจดีวะ
เขาตัดแบบนี้เลยครับทรงนกกรงหัวจุก
เวลาเวลาขอ
ชาวเน็ตทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ชื่อนกกรงชโดตีแปลงบวกกรงหัวจุกสมุไรบวกกรงหัวจุกอันเดียวกันครับนี่ นี่เขาจะตัดแบบนี้เลยครับ ทรงนี้เขาเรียกนกกรงหัวจุก ครับ บวกซามูไรญี่ปุ่น นี่ทรงซามูไรญี่ปุ่น ครับชื่อทรงมันนะครับนกกรงหัวจุกบวกซามูไรญี่ปุ่นครับ เขามาขอตัดผมก็ต้องตัดให้นะครับแสดงวัฒนธรรมประเทศ ลาว
ยังคือ
แดนมุกดาหาร
เอ๊ะยังคือโหเลยวะ
ครับ ครับ นี่นะครับช่างอ้อนก็ตัดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ อันนี้ชื่อทรงนกกรงหัวจุกบวกซามูไรญี่ปุ่น ครับขอบคุณครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ